วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Maono นะครับ เราสามารถที่จะปรับละเอียดได้อย่างเช่นเสียงเล็ก
เราก็หมุนไปเลยนะคะขวาสุดเนี่ยคือเสียงเล็กสุดเลยนะครับ
หรือทางซ้าย
สุดเนี่ยเสียงมันก็จะแบบใหญ่ๆนะฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีอุปกรณ์ทำ live stream หรือว่าทำพอดแคสต์ของ Maono มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ในชุดนี้จะเป็นชุด Maonocaster AU-AM หนึ่งร้อย ชุด K ทู นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในอุปกรณ์พวกนี้จะมีทำออกมาทั้งหมด ห้า ชุดหลักๆนะครับ ชุด K สอง ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันก่อนว่าในชุด K สอง เนี่ยเพื่อนๆจะได้อุปกรณ์อะไรกันไปบ้าง เริ่มจากตัวกล่องใหญ่ก่อนเลย ก็คือกล่อง เอ เอ็ม หนึ่งร้อย เค หนึ่ง นี่กล่องจะเป็นกล่องเป็นชุดใหญ่ๆแบบนี้มาเลยนะครับ ในชุดนี้เมื่อเราแกะออกมาเนี่ยเราจะเจอกับพวกคู่มือการใช้งานต่างๆ เป็นแผ่นแบบนี้มาเลยนะครับเออแปลกตาดีแล้วก็สวยงาม จะแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ปุ่มต่างๆ วิธีการต่อไลฟ์ต่างๆมาให้หมดเลย นี่มีสามแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นตัว Mark Effect ตัว Mixer เนี่ยมันจะมีการกด Effect ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะ Mark ได้ว่า Effect ไหนเราเอาไว้จุดไหนนะครับ นี่มีมาให้สองแผ่น แล้วก็จะเจอกับแผ่นโฟมสีดำครับ แกะออกมาเราก็จะเจอกับตัว Mixer เลย AU-AM100 นะครับ ตัวนี้ไม่หนักมาก ขนาดกำลังพกพาเลย ใครที่ต้องการทำงานนอกสถานที่เนี่ยก็สามารถที่จะพกพาตัวนี้ไปได้แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นแบต built-in ด้วย แบต built-in ในนี้ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมงนะ เราไม่ต้องพึ่งไฟไม่ต้องไปเสียบอะไรเลย เราต้องการทำไลฟ์ผ่านมือถือทำพอดแคสต์ผ่านมือถือเนี่ยเราก็มีมิกเซอร์ตัวนี้มีไมโครโฟนชุดนี้ไปสามารถทำได้เลยนะครับ ไอตัวมิกเซอร์ AU-AM100 ตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถใส่ไมโครโฟนได้สองตัวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงได้สองพอร์ต ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงแบบละเอียด มีปุ่ม Effect Sound Effect มีปุ่มโทนต่างๆ มีปุ่ม mute มีปุ่ม control เสียงหลักด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละตัวแต่ละปุ่มมันใช้งานยังไงนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นกล่องเอาไว้ใส่ พวกสายเคเบิลต่างๆ ที่เขาแถมมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ มาดูกล่องแรกครับก็คือ Audio Cable ตัวนี้จะเป็นสายเสียบกับพวกไมค์หรือว่าเสียบกับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะ นี่ในกล่อง เขาจะมีมาให้ทั้งหมด หก เส้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เส้นนะครับ ก็จะมีตัว ที อาร์ เอส สาม เส้นก็คือ ที อาร์ เอส เนี่ยจะเป็น สอง ขีดนะ แล้วก็จะเป็น ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เอาไว้ต่อกับพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตต่างๆ ที่เป็น สาม ขีด แบบนี้ก็จะมีมาให้ สาม เส้นนะครับในชุด อีกกล่องนึงจะเป็น ยู เอส บี Type C Cable อันนี้แกะออกมานะครับ จะมีสายเคเบิล Type C นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี ต่อเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ได้เลย อันนี้ก็มีแถมมาให้หนึ่งเส้นนะครับ สายเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะเราสามารถที่จะลากไปได้เลย มันจะไม่ไม่สั้นเหมือนสายชาร์จสมาร์ทโฟนทั่วไปนะครับ นี่สายเขาค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียว อันนี้ก็คือชั้นแรกที่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวมิกเซอร์แล้วก็สายแจ็คต่างๆ เราเปิดชั้นโฟมชั้นที่หนึ่งออกมานะครับ เราก็จะเจอกับชุดของไมค์คอนเดนเซอร์ เอ ยู พี เอ็ม สามสองศูนย์ ที นะครับ มีมาให้อยู่ในชุดเลย รูปทรงก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะ แล้วก็มีการ์ดกันมาให้เลยนะครับ ในชุดจะมีไมค์มาให้หนึ่งชิ้น แล้วก็จะมี shock mount เอาไว้กันสะเทือนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมียางยึดติดมา แล้วก็เราสามารถที่จะใส่ไมค์เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือเรื่องของสาย ตรงนี้ก็จะมีสายเอาไว้ต่อเข้ากับตัวมิกเซอร์ให้เลยนะครับ อุปกรณ์ครบครันเลยนะ แล้วก็จะมีตัวฐานครับ แล้วก็ขาตั้งแถมขาตั้งมาให้เลยนะครับ เพื่อติดตั้งกับตัวไมค์อันนี้ก็แถมมาให้เลยในชุดนะ ก็ค่อนข้างที่จะครบครันเอาไปเนี่ยใช้งานได้เลย แล้วก็จะมีตัวโฟม windscreen นะครับ เอาไว้ปกป้องพวกเสียงลมต่างๆ นี่เราใส่เข้าไปที่หน้าไมค์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตั้งดูกันนะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันติดตั้งยังไงนะครับมาแล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือเรื่องของหูฟังมอนิเตอร์เสียงนะ ตัวนี้จะเป็น เอ ยู เอ็ม เอช หกศูนย์หนึ่ง นะครับ พอเปิดออกมาครับ เราก็จะเจอกับกล่องพลาสติกสีดำตรงนี้ ในชุดก็จะมีคู่มือการใช้หูฟังมอนิเตอร์ให้ด้วยนะ วิธีการปรับระดับการเก็บต่างๆ มาให้อยู่ในนี้เลย ตรงนี้พอเราเปิดออกมาเราก็จะเจอกับหูฟังมอนิเตอร์เสียงเลยนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้มันสามารถที่จะปรับระดับได้ ไอตัวลำโพงข้างในเนี้ยความกว้างมันก็คือ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ไอตัวบุกนวมตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่มนะ ให้พลังเสียงที่หนักแน่นมากๆ เบสหนักแน่นมากๆ ไม่ได้ทำพอดแคสต์ต่างๆ แล้ว สามารถที่จะนำไปใช้ฟังเพลงก็ได้นะ เสียงดีมากๆครับ ตัวนี้ผมลองใช้ละ แล้วอีกชิ้นหนึ่งที่เขามีมาให้ก็คือเรื่องของสายแจ็คนะ เอาไว้ต่อเข้ากับหูฟัง แล้วก็เสียบเข้าไปที่มิกเซอร์ได้เลย หรือว่าใครจะไปเสียบฟังเพลงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในชุด Maonocaster AU-AM100 เค ทู นะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะมีตัวมิกเซอร์ให้หนึ่งตัว มีหูฟังมอนิเตอร์เสียงให้ แล้วก็จะมีตัวไมค์คอนเดนเซอร์ให้นะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะทำ live stream หรือว่าทำพอดแคสต์ได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งกันก่อนว่าตัวนี้มันติดตั้งยากหรือเปล่า เราได้ตัวมิกเซอร์มาเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ต่อไปเราจะมาตั้งไมค์กัน อ่ะ ไมค์ตรงนี้นะครับ ขาตั้งสามารถที่จะประกอบเข้าไปได้เลย ตัวฐานค่อนข้างที่จะหนักนะครับ เพราะฉะนั้นไมค์ของเราเนี่ยจะอยู่แบบมั่นคงแน่นอน ไอ้ขาตั้งไมค์ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะยืดหดปรับระดับได้ เราก็สามารถที่จะปรับได้ตามความสูงของเราเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ shock mount เราก็หมุนเกลียวเข้าไปเลย ติดตั้งเข้าไปเลยครับ ก็ตัวไมค์ครับเราเอาใส่เข้าไปได้เลย ตัวไมค์เนี่ยเราต้องยัดเข้าไปที่รูตรงกลางนะครับ ไอ้ตรงกลางเนี้ยมันสามารถที่จะยืดออกได้นะ เราก็ยัดไปปุ๊บอ่าไมค์ของเราก็จะอยู่แน่นแบบพอดี เราก็ปรับให้มันพอดีนะ แบบนี้ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของสายแจ็คไมโครโฟน เราก็เสียบเข้าไปที่ตูดแจ็คไมโครโฟนได้เลยครับปึ๊บ แบบนี้แล้วก็ไปเสียบเข้าที่ตัว Input เอ ยู เอ็กซ์ ของ Mixer นะครับนี่ครับเราทำงานคนเดียวนะครับเราก็เสียบเข้าไปที่พอร์ตที่หนึ่งได้เลย หรือว่าใครทำงานสองคนก็เสียบเข้าไปสองพอร์ตได้เลยนะครับ เป็นพอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เรียบร้อยเมื่อเราได้ไมค์แล้วคราวนี้ต้องการที่จะลดเสียงลมรบกวนนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ Wide Screen ตัวนี้เข้าไปได้ที่หน้าตัวไมโครโฟน แค่นี้ก็ติดตั้งไมค์เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของหูฟังมอนิเตอร์ ไอหัวแจ็คทั้งสองฝั่งตรงนี้มันเป็นแจ็คแบบใหญ่นะครับ ถ้าเราจะดูที่มิกเซอร์นะ ตัวมิกเซอร์เนี่ยพอร์ตของเขาจะเป็นพอร์ตแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร ซึ่งทั้งสองฝั่งเนี่ยที่เขาให้มามันเสียบเข้าไม่ได้อะแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปครับไอ้แจ็คตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะหมุนแจ็คใหญ่ออกได้ พอเราหมุนออกนะ เราก็จะเจอกับแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร เราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปที่มอนิเตอร์หนึ่งได้แล้ว เรียบร้อย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเสียบเข้าไปที่หูฟังได้เลย ตัวหูฟังนะครับ สามารถที่จะเสียบได้ทั้งสองขนาดเลย มีแจ็ค สามจุดห้า อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็แจ็คขนาดใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย เสียบอุปกรณ์ในชุดทั้งหมดไปแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องการที่จะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะ พอร์ต Type C อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี มาให้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการเสียบเข้าคอมพิวเตอร์เพื่อไลฟ์หรือทำพอดแคสต์ เราก็เสียบเข้าไปที่พอร์ต Type C ตรงนี้ได้เลย แล้วเราก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเสียง background จากช่อง YouTube เนี่ย มาใส่หน่อย เอาเพลงมาใส่หน่อยนะครับ ผมก็เสียบเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของผมได้เลยแบบนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัว phone in แค่นี้เราก็จะได้เสียงดนตรีคลออ่ะเรามีเพลงอะไรอยากเปิด เราก็สามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าตัวมิกเซอร์ตัวนี้กันดูนะครับ
เรามาเริ่มดูจากที่พอร์ตไมโครโฟนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ซึ่งพอร์ตตรงนี้นะครับจะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบไมค์คอนเดนเซอร์อย่างนี้นะครับ ที่ผมกำลังใช้อยู่แล้วเสียงก็มาจากไมค์ตัวนี้ครับ ซึ่งมีสองพอร์ตให้เราเสียบเข้าไปเพื่อทำการไลฟ์ผ่านสองคนนะ ก็มีไมค์สองตัวก็สามารถที่ใช้งานได้เลย ด้านล่างถัดมาจากตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับลดเพิ่มเสียงของไมโครโฟน อันนี้จะเป็นปรับลดได้ทีละตัวนะครับ สังเกตดูตรง พี เค ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเปิดดังเกินไปนะ มันจะมีไฟแดงๆขึ้น แล้วก็ตรง gain เนี้ยมันจะมีสีแดงๆขึ้นก็คือเสียงมัน peak มันแตกนะครับ เราสามารถที่จะเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะเราก็ปรับระดับลงนิดนึง ดูให้เวลาเราพูดกระแทกเสียงนะครับ ให้มันอยู่สักหกสักเจ็ดนะครับ ประมาณนี้อ่ะอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆนำไปใช้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบนี้ เราต้องกดปุ่ม สี่สิบแปด โวลต์ด้วย ตรงนี้ซึ่งเป็นไฟแบบ phantom นะครับ ก็ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นปุ่ม mute กลับมาเหมือนเดิม แล้วแถบข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นการปรับลดเสียงแบบละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สิบ ระดับ สิบ เลย เราสามารถที่จะมาเลือกปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มี สอง ช่องเหมือนกัน แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้ อันนี้จะเป็นพอร์ตเอาไว้เสียบเข้ากับหูฟังมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็เสียบได้ สอง พอร์ตเหมือนกัน สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพวกของแบตเตอรี่ของ Maono เอ เอ็ม หนึ่งร้อย ตัวนี้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยจะมีปุ่ม control เสียงเข้าจากสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยที่เรานำเข้ามาที่ phone in ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า phone in อยู่ตรงนี้นะครับ phone input เนี่ยเราสามารถปรับเพิ่มเสียงได้ อย่างนี้เห็นไหมเสียง background ก็จะดังขึ้นนะครับ เราสามารถปรับลดได้เลยแบบนี้นะ อ่ะโอเคครับ เราต้องการเสียงดังขนาดไหนใน background background music เนี่ยเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็น aux input นะครับ ทั้งสองตัวนี้มี mute เสียงเหมือนกันเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมอนิเตอร์ก็คือหูฟังนะครับ เราสามารถที่จะปรับได้นะ อยากให้หูฟังเสียงมันมาดังขนาดไหนปรับได้เลยครับตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นเอฟเฟกต์เสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ เราสามารถที่จะปรับละเอียดได้อย่างเช่นเสียงเล็ก
แบบนี้
เราก็หมุนไปเลยนะครับ ขวาสุดเนี่ยคือเสียงเล็กสุดเลยนะครับ
เราสามารถปรับแต่งได้
ได้หรือทางซ้าย
สุดเนี่ยเสียงมันก็จะแบบใหญ่ๆนะครับประมาณนี้นะเสียงมันจะใหญ่
แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางก็คือเสียงปกติเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเรื่องของปุ่มควบคุมเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์มันก็จะเกี่ยวกับโหมดตรงนี้นะ เราสามารถควบคุมโหมดผ่านตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดมัน Echo เยอะเกินไป แล้วก็ควบคุมปรับที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียงภาพรวมทั้งหมด จะลดเสียงทั้งหมดนะ ที่ส่งออกไปเสียง background เสียงพูดต่างๆนะ ถ้าเกิดเราขี้เกียจมาปรับทีละตัว หรือว่ามีสองคนขี้เกียจปรับทีละคนเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะอืมอันนี้ก็คือสัญญาณเสียงออก เราควบคุมได้ทั้งหมดทั้งตัวนี้เลย ถัดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวก gain เสียงต่างๆ แล้วก็มีสองแถบตรงนี้เป็นอิเล็กตรอนนะครับ กับโหมด เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องโหมดก่อนนะ โหมดตรงนี้ก็คือพวกเอ่อ Echo หรือว่า Reverb นะครับ ถ้าเกิดเรากดไปเนี่ย Studio ก็คือเสียงแบบธรรมดาแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็น เค ที วี เห็นไหมว่าเสียงมันจะกล้องมีการสะท้อนกลับมาเหมือนงานวัดเลยนะครับ แล้วก็จะมี Church นะครับ Church ตรงนี้เวลาเราพูดเสียง Echo ก็จะน้อยลง แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น Hall Hall เนี่ยก็จะเหมือนอยู่ในอาคารประชุมอะไรอย่างนี้นะ กล้องน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี Valley ครับ ตรงนี้ Valley ก็จะเหมือนกับอยู่ในช่องเขา ฮัลโหล อ่ะประมาณนี้นะ มันก็จะเหมือนอยู่ในช่องเขานะครับ แล้วก็เป็น room ก็คือเสียงเหมือนกับอยู่ในห้องนะครับ เสียงสะท้อนอยู่ในห้องมี reverb กลับมาเล็กๆน้อยๆนะอ่ะเรามาดูเรื่องของเอฟเฟกต์ตรงนี้นะ เวลาเราใส่ เค ที วี ตรงนี้เข้าไป ก็คือเสียงก้องมากๆใช่ไหม เราสามารถที่จะปรับเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมเสียงสะท้อนหรือว่า reverb เนี่ย มันจะหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ มันจะตัดเสียงได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะมาแบบเต็มๆเลย เราก็กดที่เอฟเฟกต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ กลับมาที่สตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ คือเสียงปกติของเรา แล้วก็ตัวอิเล็กตรอนตรงนี้นะครับ มันเหมาะกับคนที่ร้องเพลงทำเพลงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเสียงเราอยู่คอร์ดไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับให้เสียงเราได้แบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครทำ live stream นะครับร้องเพลงสดอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้จักคอร์ดดีนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย ปรับไปที่โหมดเหมือนเดิมนะ เพราะว่าร้องเพลงไม่เป็นครับ ร้องเพลงก็เพี้ยนครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นพวกเอฟเฟกต์เสียงต่างๆนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ย
Female ก็เป็นเสียงผู้หญิง
อะไรเงี้ย male ก็เป็นเสียงผู้ชายนะครับ แล้วก็จะเป็น
Baby ก็เป็นเสียงเด็ก
แล้วก็ robot ก็คือเสียงหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิด music ที่เราใส่เข้าไปเป็น background music หรือว่าเปิดเพลงเข้าไป แต่ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ก่อนอ่ะถ้าเกิดเราใส่ใส่เสียง background music ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันมีเสียงร้องเข้ามาด้วยนะครับ เราสามารถที่จะตัดตรงนี้ได้เป็น music only ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เสียงร้องมันจะโดน drop ลงนะครับ เสียงดนตรีมันจะดังขึ้น แต่ว่ามีหนึ่งปุ่มในตัว เอ เอ็ม หนึ่งร้อย ตัวนี้ที่เหมาะกับคนทำงานเป็นแบบ ดี เจ ดี เจ คล้ายๆ ดี เจ รถบัมนะครับ หรือว่า ดี เจ จัดรายการที่เวลาพูดแล้วเสียงเพลงเบาลง เสียงเพลงเบาลงเนี้ย แต่ว่าเราไม่ต้องไปปรับตรงนี้อ่ะ อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เช่นเสียง background music สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Maono นะครับ อ่า ประมาณนี้เราต้องปรับแบบ manual เองนะครับ แต่ถ้าเกิดเรากด Side Chain ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เราเปิดเสียง background ได้เลย คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยมัน auto เลย เวลาเราพูดนะครับ ตัวเสียง background music เนี่ย มันจะโดนตัด เห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับ ไอ้ไอ้ side chain ตรงนี้ถือว่าดีมากสำหรับคนที่ทำเป็นแบบ ดี เจ เปิดเพลงนะ แล้วต้องการพูดจะทักทาย แล้วต้องการมีเสียง ให้ดูเป็นมืออาชีพเหมือน ดี เจ มืออาชีพอะ side chain ตรงนี้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเงี้ย อ่า เสียงเป็นแบบเสียงเอฟเฟกต์ตลก มุกแป๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ เสียงเด็ก ดีใจ เสียงตบมือ เสียงตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือสี่ปุ่มด้านล่างนะครับสามปุ่มตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำเสียงเอฟเฟกต์ใส่เข้าไปที่สาม สามช่องตรงนี้ได้นะ เราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้โดยผ่านโปรแกรมในคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเว็บไซต์ของ Maono เอง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ย มันจะเป็นปุ่มตัดเสียงดูดเสียงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าคนที่จัดรายการกับเราหรือว่าเราเองพูดหยาบนะครับ เรากดค้างไว้ได้เลยครับ พูดพูดอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมกดค้างไว้นะ กดทีเดียวไม่มีผลนะครับ ต้องกดค้าง อ่ะ เราก็จะไม่ได้ เห็นไหม เวลาใครจัดรายการแล้วใครพูดหยาบ อันนี้ก็คือการใช้งานหลักๆคร่าวๆนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนพอร์ตด้านหลังแล้วก็เรื่องรายละเอียดของตัว เอ เอ็ม หนึ่งร้อย เนี่ย ผมจะรีวิวให้ดูในคลิปหน้าแบบละเอียดยิบทุกปุ่มเลยนะ พบกันในคลิปหน้าครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล